โอ้ยมีรถดีเซลรางมาบางอีก
สถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ขบวน201กรุงเทพพิษณุโลกนะครับ จอดรอออก ออกแล้วนะครับ วันนี้มารอที่บางซื่อนะเพื่อรอถ่าย kiha 183นะครับทำขบวน ทดลองไปที่สุพรรณบุรี
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษทั้งในเส้นทางสายเหนือสายตะวันออกเฉียงเหนือและสายใต้ให้ผู้โดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านข้ามไปใช้การโดยสารที่สถานีกลางบางซื่อทางประตูที่ 5 โดยทางข้ามนั้นจะอยู่บริเวณทางทิศเหนือของสถานีค่ะ ขบวนรถเร็วรถด่วนรถด่วนพิเศษจะไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางบางซื่อแห่งนี้ค่ะ
ขบวน201นะครับเดินทางออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้ว ใกล้จะถึงหน้าโรงรถจากตอนนี้ หลังจากขบวนนี้ออกนะครับขบวนทดลอง เดินตรวจสอบสภาพเส้นทาง ไปสุพรรณบุรีนะครับสำหรับรถ ดีเซลราง kiha 183ก็จะออกมาจากหัวลำโพง เรารอกันที่นี่ครับบางซื่อ
รถไฟ kiha วิ่งทดสอบ
ขบวนที่1441นะครับ
ขบวน 1441
kiha 183จะเข้าสู่
18
น่าจะเป็นชานชาลา2ป่ะไม่รู้
เทพปลายทางสุพรรณบุรีนะวิ่งทดสอบไปสุพรรณบุรี
ตอนนี้ก็โผล่มาแล้วนะครับ ไปทดสอบสภาพทางโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับที่เส้นทางสายสุพรรณ เห็นหน้าขาวๆโผล่มาจากสะพานดำแล้วนะครับ
ท่องเที่ยวเดินข้าม
ในส่วนของผู้คนนั้นก็เดินข้ามทางกันปกติเพราะรถยังอยู่ห่างกันอยู่
ผ่านบางซื่อมาแล้ว
วันนี้ก็พาผู้ชมมาชม kiha 183ทำการทดสอบ เดินรถไปสุพรรณบุรี แน่นอนนะครับหลายคนก็เลิกเห่อกันไปแล้วสำหรับขบวนนี้ แรกๆนี่เห่อกัน ตอนนี้หลายคนได้นั่งได้ชมได้เจอได้รูปได้คำแล้วก็ รอ ขบวนรถชุดถัดไปนะครับที่กำลังสร้างซ่อมกันอยู่ ก็ได้ข่าวว่า สีก็เสร็จไปแล้วนะครับ ในด้านเครื่องยนต์ก็ไม่น่าจะมีปัญหา ไม่นานเร็วๆนี้ก็คงจะ ออกมาวิ่งทดสอบให้เราเห็นนะในขบวน
โปรดทราบท่านที่เดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาทางที่2โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ
ชุดที่ 2นะครับ
ในชานชาลาทางที่2จะมีขบวนรถวิ่งผ่านผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ
ผ่านสะพานดำบางซื่อมาแล้วครับขบวนพิเศษทดสอบ สภาพทางโครงสร้างเพื่อ ทำการ
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาระหว่าง
ขบวน
แม่ยืนผิดมุมนะฮะ
ชานชาลาทางที่2โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะในชานชาลาทางที่2อีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านผู้โดยสารโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ
เสียงหวีดนี่เพราะเหลือเกินนะครับ สำหรับขบวนนี้ โอเคครับข้างหน้าโอคอต182
โปรดทราบผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาทางที่2โปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ
183นะครับ
ในชานชาลาทางที่2จะมีขบวนรถวิ่งผ่านผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาโปรดระมัดระวังจากขบวนรถด้วยค่ะ
ต่อแล้วนะครับโอ้โหรอทาง
จอดรอสัญญาณนิดนึงแล้วครับที่บางซื่อ มาแล้วนะครับ
โอเคครับโอเค
ผ่านโค้งบางซื่อ
สุพรรณบุรีครับ
โอ้ยมีรถดีเซลรางมาบางอีก เรียบร้อยครับขบวน304ลพบุรีกรุงเทพ แม่ เข้าโค้งไปแล้วนะทางโน้น เดินรถไปทดสอบที่สุพรรณบุรีนะครับ
ผ่านโค้งบางซื่อแล้วนะ ปลายทางสุพรรณบุรี
สำหรับ kiha 183 ก็รอชุดขบวนถัดไปนะครับอีก4คันที่เหลือไม่รู้จะออกมาตอนไหน แต่ไม่น่าจะ ช้านะอุ้ยขบ
โอ้ย
วนรถไฟข้างบนมาครับ
รถเร็วที่170นะฮะ
แหมขี่ฮะผ่านไปก่อนนะครับ จังหวะนี้
สวยงามมากๆฮะ
น่าจะมีคีหะแล้วก็ดีเซลรางลพบุรีเมื่อคู่แล้วก็170เข้ามานะครับ3คันพอดีเลยน่าจะแบบ เป็นภาพที่สวยๆ
สายสีแดงอีกนะโอ้โหข้างบนเอาสวนอีกโอ้ย โอ้ยข้างล่างอีกโอ้ยโอ้โหสุดยอดโอ้ย
ข้างล่างก็สีแดงโอ้โห 4คัน5 คัน
โอ้โห
คลิปเดียวน่าจะ1 2 3 4 5 6ขบวนครับ
โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โห
นี่ถ่ายแบบลองเทคไปเลยนะฮะ170นี้ก็เสียเวลานะครับ
แล้วเข้าสู่สถานีกลาง
Take Photo ถ่ายไปเรื่อยพาผู้ชมมารับชมที่นี่ครับ แหมคลิปนี้ก็ได้ขบวนรถนะ สายสีแดงเส้นบางซื่อรังสิตนี่2ขบวนนะวิ่งสวนกันข้างล่างมีสายสีแดง
ครับ
จากบางซื่อไปตลิ่งชันนะครับ1ขบวนแล้วก็รถมาจาก สายใต้นะครับวิ่งบนทางสายสีแดงเช่นเดียวกันขบวน170แล้วก็มีผ่านมาอีกคือขบวน304ลพบุรีกรุงเทพ แล้วก็มีสวนออกไปนะก็คือkiha 183นะครับคลิปเดียว วันนี้ก็สวัสดีครับ